สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย สมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป ก็ลองใส่ดูมันจะเป็นยังไงว่าหมวกแก๊ปนะ นี่ใส่ดูก็จะประมาณนี้แม่งผมทะลุเลย สวัสดีครับผมวันนี้ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Roblox โหมด PUMA and the Land of Game นะครับผมนะ วันนี้ผมจะพามารับหมวก PUMA นะครับผมนะสำหรับสายสปอร์ตสายกีฬาอย่างเรานี่ห้ามพลาดแน่นอน เป็นหมวกแก๊ปธรรมดานี่แหละ สีแดงนะครับผมนะมีรูปเสือนะครับผมตามสไตล์ PUMA เลยนะครับผมโอเคนะครับผมก่อนรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ได้ไหมครับผมโอเคเดี๋ยวผมพาไปรับหมวกนะ ง่ายมากเลยนะครับผมทำตามผมเท่านั้นเองนะโอเคไป นี่พอเราเข้า map มาแล้วนะครับผมนะมันจะคุยกับเราเว้ยเราไม่ต้องไปคุยกับเขา มันก็จะบ่นอะไรของมันอยู่นี่เราก็กด next ไปกด next อย่างเดียวนะท่านผู้ชมนะก่อนกว่ามันจะพูดเสร็จ <laughs> โอเคแล้วก็เดินตามตูดเข้าไปแบบนี้ <laughs> ว่าหุ่นดีจังไม่หุ่นล่ำบึกเลย โอเคเขาก็จะคุยนั่นคุยนี่ไปนะครับผมแล้วเราให้กายอะไรนี่ไม่รู้ ไป แล้วก็กด click to sync ไป เย้เฮ้มันดีใจอะไรวะเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน กด next ไปนะครับผมนะ โอเค ประมาณนั้น แล้วก็จะนี่เห็นไหมก็จะได้กล่องของขวัญขวามือล่างนะครับผมแต่รองเท้านี่น่าจะไม่ได้นะ นี่ขวาล่างก็จะประมาณนี้แล้วก็จะได้หมวกแล้วโอเค ที่เหลือมันเปิดอะไรไม่รู้ช่างมันเราไม่ต้องไปสนใจน่าจะเป็นของไอเทมในเกมนะอันนี้ไม่เกี่ยว แต่หมวกกันเราได้จริงๆนะท่านผู้ชมแล้วมันก็จะคุยกับเราต่อเราก็ไม่ต้องคุยแล้วก็ ไปดูที่หน้าล็อบบี้ในอวตารของเราแล้วกันเลยไป พอเรามาหน้าล็อบบี้ของเรานะครับผมเราก็จะได้หมวกนะครับผม PUMA นะครับผมนะ หมวกแดงนะครับผมนะสำหรับสายกีฬานี่ห้ามพลาดเลยนะครับผมแล้วก็มารับกันได้นี่เท่นะผมชอบ เสือกระโดดตรงนี้นะครับผมเป็นจุดเด่นของ PUMA เลยทีเดียวนะ ก็ลองใส่ดูมันจะเป็นยังไงว่าหมวกแก๊ปนะนี่ใส่ดูก็จะประมาณนี้แม่งผมทะลุเลย เดี๋ยวผมขอถอดผมออกก่อนได้ป่ะแล้วใส่แต่หมวกประมาณนี้ นี่เห็นป่ะเราถอดหมวกออกท่านผู้ชมไม่ใช่ถอดผมออกใส่หมวกเท่ๆท่านผู้ชมโอเค โอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเท่านี้นะครับชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายหมวกแก๊ปของเรา